ได้เป็นลูกทุ่มทางด้านอังกฤษครับ อังกฤษทุ่มกลับมา วันบิซาก้า กลับมาหลังโกเมสครับ
จะถ่วงตั้งแต่ตอนนี้เลยหรอ
แล้วเล่นกันข้างหลังอีกแล้วครับนิกโป๊ป นิกโป๊ปเปลี่ยนมา ผมจะไม่ให้เขา ย้อนเลย บีบเลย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 ใครเจอแบบนี้บีบให้หมดบีบให้หมดเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาด เดี๋ยวก็พลาด เดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาดย้อนกลับมาย้อนกลับมาดิย้อนกลับมาดิ เฮ้ยเจออย่างนี้ตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีหลักฐานนะ เดี๋ยวตัดลงคลิปเลยครับแบบนี้ตัดลงคลิปแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับวันนี้โดนแน่นอน ลูกตุ๊ดนะเล่นอย่างเงี้ยลูกตุ๊ดจริงๆนะเอาจริง เล่นทุเรศอ่ะเพื่อหวังแต้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยเอาจริง คือแต่ครึ่งหลังเลยไงเริ่มเกมปุ๊บมันเล่นเลย เลยใช่ไหม จับคู่ไม่ติดเหรอนี่ไงจะติดแล้ว อัปเดต Data โชว์หน่อยเออ พันสี่พันสี่ อังกฤษอ่ะเจอวัยรุ่นอังกฤษทุกคน เอาเลยครับพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้เขาตกไปพันสามนี่เป็นไง หรือเขาจะทำเราตกพันห้า ไม่รู้เดี๋ยวดูกันไปแพ้หลังห้าครับห้าสองหนึ่งสองโอ้เจาะยังไงนี่มาคาร์ฟอร์ดหน้าเป้าคู่กับโอเว่นนะครับตรงกลางเบคแฮม หลังโอ้หลังเป็นตัว best player ธรรมดาสบายครับแบบนี้ผู้รักษาประตู best player ฮะ ลุยผม นัดแรกของ การแข่งขันทีมชาตินะครับทุกคน เนเธอร์แลนด์เจออังกฤษนะครับแล้วเจอโยนยาวมาแล้วอบตเกมมิ่งถึงไหม แล้วโอเว่นถึงด้วยตรงกลางและชื่อหนึ่งศูนย์
เคยอ่านของทุกคนมาหน้าเดือนนี้
โอ้เจอลูกสาดยาวแล้วเรียบร้อยเลยหนึ่งลูกครับ สบายครับแบบนี้ เอาแล้วนาทีที่สามครับอังกฤษขึ้นนำเนเธอร์แลนด์ไปแล้วครับ งานเข้า งานเข้าโอ้โดนพันสี่ขึ้นนำไปแล้วครับ ประมาณไม่ได้ครับแล้วฟอร์ดตรงกลางมีโอเว่นโอเว่นพลิกซ้ายมาเบคแฮมเติมจ่ายกลับเข้ากลางโอเว่นตอกส้นสวยมาคาร์ลฟอร์ดยิงโอ้สองศูนย์เลยครับ โอ้งานมาแล้วสร้างงานสร้างอาชีพอีกแล้ว สบายแบบนี้ สองศูนย์ สิบสามนาที โอ้โหเขาจะเอาเราลงพันสี่ให้ได้เลย ไปขวาแล้วโยนครับ ไม่ทันครับ ขอโฟกัสกับเกมก่อนนะอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เฮ้ยโอ้โหไปแจกช่ออีกแล้ว โอ้ยสามแล้ว โอ้เรียบร้อยสามศูนย์ ยี่สิบสี่นาทีครับ โอ้โหเกินไปไหม จะรอดไหมเนี่ย
Exciting. He's been persistent and ruthless all.
ยิงอู้บอลแทนฉลับออกหลัง
Oh, shooting chance!
ได้แต่มุมโอเค เละเลยฮะตอนนี้ ครับฮอลแลนด์ มาที่ฟันเดอร์ฟาส ฟันเดอร์ฟาสเห็นกุลิต
It has got through to him.
เปิดแคมป์มาหน่อยจอจอมาแล้ว
And they are right back within touch.
เอาหน่อยเบิร์ด แคมป์ ไล่มาได้เร็วครับตอนนี้หนึ่งต่อสาม
An exhibition in how to finish with a minimum of fuss.
ครับไม่เงี้ยจ่ายต่อแล้ว ชัวร์ๆครับดีดเข้าไป เรียบร้อยครับหนึ่งสามกลับมาแล้ว เหลืออีกสองลูกครับต้องตามกลับมาให้ได้
I'm a believer in having faith in your ability, but he's overdone it now.
ไป เอาเลยก็โยนครับหลุดโยนครับหลุดหลุดมาแล้วโยนครับเอาหน่อยยิง
Big
เรียบร้อยมาดิ
They've done it! And right on half-time, that is telling.
เอาหน่อยเอา หน่อย
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
มาดิสาม สองครับไล่มาแล้ว ของขึ้นเลย ฮะ
The referee brings the first half to a close.
ส่งกลับหลังฮะ
It's kind of a hard-written ball, really.
มาครับสามสองไล่มาครับเหลืออีกลูกเดียวเท่านั้น
I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
ครึ่ง หลังขอไล่ตามมา หน่อยครับตอนนี้สกอร์
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one
ห่างแค่ลูก เดียวแล้วตอนนี้ครับ เอาเลยครับฟาร์มา เทนครับเนเธอร์แลนด์
will be pretty crucial.
เคลียร์บอล
So it's going to be interesting to see
ฟาร์มาเทนย้อนมา
how the teams come out for the next period.
ตรงกลางกุลิต ของเราสีส้มของเขาสีขาวอังกฤษครับ
So we're already into the second period. The Netherlands don't need to press the panic button just yet.
ตีต่อตรงนี้เบิร์ดแคมป์ เอ้า หูจ่ายพลาดครับ
They may have to tweak their, their setup first if they don't grab an early goal in this second half.
ได้เป็นลูกทุ่มทาง ด้านอังกฤษครับ อังกฤษทุ่มกลับมา
They can't hold back though.
วานบิซา ก้า กลับมาหลังโกเมสครับ แล้วเล่นกันข้างหลังอีกแล้วครับนิกโป๊ป นิกโป๊ปเปลี่ยนมา ผมจะไม่ให้เขา ย้อนเลยบีบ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 เลยใครเจอแบบนี้บีบให้หมดบีบให้หมดเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาด เดี๋ยวก็พลาด เดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็พลาดย้อนกลับมาย้อนกลับมาดิย้อนกลับมาดิ
Barry.
เฮ้ยเจออย่างนี้ตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ เพื่อนๆดูชื่อไว้นะดูชื่อไว้นะ โยนครับบังโกโยนครับบังโกไม่ให้เขาส่งกลับโกครับ
Wan-Bissaka.
ให้เขาขึ้นหน้า
Can they find a way to turn round this deficit?
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย กลับโกดิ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 โอ้โหนิดเดียว
Maguire.
โอ้เจอตั้งแต่ตาแรกเลยเหรอทุกคนทำ ไงดีอะ
So we've reached the hour mark. The Netherlands really aren't helping themselves. They're not seeing enough of the ball.
เจอตั้งแต่ตาแรกเลยว่ะ โอ้ ดูชื่อไว้ทุกคนดูชื่อไว้ไม่เป็นไรเรามีหลักฐานนะ
Wan-Bissaka.
เดี๋ยวตัดลงคลิปเลยครับแบบนี้ตัดลงคลิปแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับวันนี้โดนแน่นอน
Gomez. Has he found his man?
โดนแน่นอนคนนี้โดนแน่นอนครับ เนี่ย เจออย่างนี้อีกแล้วครับเนี่ยแหละ
Gomez goes back to base.
มันถึงทำให้ตัวเกมมันน่าเบื่อครับ เนี่ยเจออย่างนี้ตั้งแต่เกมแรกเลยทุกคนอ่ะ
Wan-Bissaka.
ฝากฝากด้วยนะฝากด้วยนะ กลับโกดิกลับโกดิ เสียบมา เสียบ
He's given away a free kick.
มา
And he's going to have his name taken.
เนี่ยเจออย่าง นี้ครับ เดี๋ยวดูชื่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวแคปไปประจานครับ เดี๋ยวแคปไปประจานไม่เป็นไรครับผม
ไอ้ขยะสังคม
ดูเองดูเอง ชื่อนี้นะแคปไปเลยครับ เดี๋ยวตัวเร็วๆลงดีกว่าวนมา แล้วก็เอา นี่มาแล้วก็ ฟอนเดอร์เบก เนี่ยเจออย่างเงี้ยมันมันถึงเป็นอย่างนี้เกมอ่ะ ใช่ใช่ใช่โอ้โหเล่นตั้งแต่ครึ่งหลังเลยทุกคน ตั้งแต่ครึ่งหลังเลยครับ เจอใครเจอคนนี้เหรอ เจอถ่วงใช่ครับใช่เจอถ่วงครับตอนนี้แคปไว้ก่อน แคปชื่อไว้ก่อน โอ้ถ้าไม่ อยากเอาคืนพวกนี้ว่ะเอาจริงๆนะ ทำไงดีทุกคนเจออย่างนี้ ย้อนหลังอย่างเดียวเลยครับเตะกลับไปกลับมา แคปชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มแน่นอน เออเล่นอย่างเงี้ยทุกคนสี่ ร้อยห้าร้อยคนเห็นอยู่นะ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
ว่าเป็นยังไง อย่าพลาดที่เห็นละกันเพื่อนอย่าพลาดละกัน
Wants to win it back.
อย่าพลาดละกันฟาร์ฟ้ามา
He's got away.
ขวามา กลาง
Berghuis.
ยิง
Chance to shoot.
ยิงดิ เอามัน
The Netherlands are actually displaying tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say.
ลูกตุ๊ดนะเล่นอย่างเงี้ยลูกตุ๊ดจริงๆนะเอาจริง
Gomez. Gerrard. Barry.
เล่นทุเรศอ่ะเพื่อหวังแต้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยเอาจริง
Maguire. And back to base.
คือแต่ครึ่งหลังเลยไงเริ่มเกมปุ๊บมันเลยเว้ย
And that's that.
ไม่อยากทำไม่อยากทำแล้วบอกเลย
Oh, full-blooded contest. Both teams had their moments, but they are beaten by the odd goal.
โอ้
The final thoughts, Jim?
แคปชื่อไว้ครับแคปชื่อไว้ทุกคน
The Netherlands never really got into this game.
เดี๋ยวผมเอาไปลงในกลุ่มแล้ว กันนะสำหรับคนนี้นะ
Conceding early as they did seemed to completely undermine what whatever had been put in place before they left that dressing room.
ชื่อโซนะครับชื่อโซนะ เล่นทุเรศมากเอาจริงเอาจริงครับ
They just didn't adjust to it at all.
บอกเลยว่าไม่ไหวอะแรงพันสี่ครับเล่นอย่างเงี้ย
Thanks to Jim.
สภาพครับ
We both wish you a very good evening.
คือนำนำก่อนสามศูนย์นะแล้วโดนผมไล่ตามมาสองต่อสามครับผมแล้วก็ พอเริ่มครึ่งหลังปุ๊บ ก็เล่นแบบนี้เลยย้อนกลับอย่างเดียวนะ แรงพันสี่ครับทุกคนแรงพันสี่ คือแต้มไม่ได้เสียดายนะขอให้เล่นเต็มที่พอครับ ไม่เป็นไรเราไม่ตกพันสี่ เออเล่นเล่นให้มันเต็มที่ก็พอเพื่อความมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ เล่นอย่างนี้แล้วแบบ เนี่ยหกร้อยคนเป็นพยานแล้วกันหกร้อยคนเป็นพยานให้ผมแล้วกันนะหนึ่งคนละหนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ